สวัสดีพี่น้องเครือข่าย ผู้เลี้ยงโคเนื้อที่รักทุกท่านเช้านี้ขอแนะนำอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนร้านค้าชุมชนก็คือ พะเยาบีฟนะครับอันนี้ก็จะมีโลโก้นะครับของพะเยา ก็จะเป็นชุดเนื้อย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด เนื้อนะครับเสียบไม้นะครับอันนี้ก็เป็นสเต็ก ส่วนของพะเยาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของโคหนุ่มเนื้อนุ่มนะครับ เขาเรียกว่าขุนวัว ฟัน น้ำนมหลุด นะครับแต่ไม่ถึงฟันที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นวัวที่เนื้อโคหนุ่มเนื้อนุ่มนะครับ เราก็เรียนเชิญให้มา วันเนื้อไทย แต่ทีมงานบอกว่าติดในเรื่องของ งาน ในส่วนที่จะต้องไปออกร้านแล้วก็มีการประชุมนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ มาโชว์ให้กับ เครือข่ายผู้เลี้ยงโคเนื้อว่าที่จังหวัดพะเยา ก็มีพะเยาบีฟนะครับอันนี้เห็นไหมมี QR code ซึ่งในลักษณะนี้นะครับก็คือก็เป็นสินค้าแบรนด์คนไทย นะครับเนื้อคนไทยนะครับ ดังนั้นก็เชิญชวนทุกท่านนะครับถ้าท่านผ่านไปที่จังหวัดพะเยานะครับก็แวะที่ พะเยาบีฟของเรานะครับอันนี้ก็จะมีขายทั่วไปนะครับสามารถสั่ง ได้นะครับ คลิกใน Google เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับพะเยาบีฟท่านก็จะเจอนะครับอันนี้ก็ลายสวยอันนี้เป็นสเต็กแบบโคหนุ่มเนื้อนุ่มนะครับ ก็ฝากท่านไว้นะครับ